สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการเลาะรั้วอีสานในวันนี้ครับ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง รับชมรับฟังกันครับ
เลาะรั้วอีสาน
จังหวัดสุรินทร์จัดสัมมนาการสร้างศักยภาพของผู้ผลิตผู้ประกอบการไทยก่อนเข้าสู่ AEC จังหวัดสกลนครได้จัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาลูกเสือชาวบ้านในเขตเทศบาลสกลนครประจำปี 2557 จังหวัดร้อยเอ็ดรวม 14 หน่วยงานได้จัดเวทีสัมมนาเพื่อลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการแก้ไขปัญหาโฆษณาที่ไม่เหมาะสมทางสื่อวิทยุกระจายเสียง
เลาะรั้วอีสาน
จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับ 14 หน่วยงานนะครับ จัดการสัมมนาเพื่อลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาโฆษณาที่ไม่เหมาะสมทางสื่อวิทยุกระจายเสียง
เมื่อเร็วๆนี้ที่โรงแรมธนินทรกรีนปาร์คจังหวัดร้อยเอ็ด สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับแผนงานพัฒนาวิชาการและกลไกคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ หรือคคส.ภาครัฐ เอกชน อย.กสทช.รวมทั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงในจังหวัดร้อยเอ็ดรวม 14 หน่วยงาน ได้จัดเวทีสัมมนา ลงนามในบันทึกข้อตกลง เรื่องความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาการโฆษณายา อาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพทางสื่อวิทยุ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ด หวังชูร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดนำร่อง ในการประสานความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันสอดส่องดูแลการโฆษณาที่ไม่ถูกต้อง โอ้อวดเกินจริง และหลอกลวงผู้บริโภคของผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยมีเภสัชกรประพล อางตระกูล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เป็นประธาน พร้อมด้วยนางสาวสุพิญญากลางณรงค์ คณะกรรมการ กรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ด้วย
ครับผมทางอย.มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลกำกับการโฆษณาสื่อวิทยุกระจายเสียงยังไงบ้างครับ
คือโดยปกติกฎหมายที่อยู่ในความรับผิดชอบของอย.เนี่ยมี 8 ฉบับ คือมีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในความดูแลเนี่ยทั้งอาหารยาเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์ วัตถุอันตรายที่ใช้ในครัวเรือน วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทและก็ยาเสพติด ในการโฆษณาเนี่ยก็คือจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ 3 อย่างที่จะต้องขออนุญาตโฆษณาก่อน ก็คือยาอาหารและก็เครื่องมือแพทย์ ฉะนั้นเราพบว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมีการโฆษณาในลักษณะเกินจริง หรือว่าโอ้อวดทำให้ประชาชนเนี่ยบางครั้งเสียโอกาสในการรักษา โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาว่าสามารถบรรเทาป้องกันและรักษาโรคได้หายขาดเนี่ยจึงทำให้ประชาชนหลงเชื่อบางครั้งเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์
ครับ
ฉะนั้นในกรณีของการฝ่าฝืนในลักษณะของกฎหมายเหล่านี้เนี่ยมีโทษความผิดในเรื่องของทางอาญา มีทั้งปรับและจำคุก
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทางจังหวัด ร้อยเอ็ดเนี่ยได้มีการร่วมกันในเรื่องของการรณรงค์ในการให้ความรู้กับประชาชน รวมทั้งมีการรณรงค์ให้สื่อ โดยเฉพาะสื่อวิทยุชุมชนซึ่งสามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างทั่วถึงเนี่ยร่วมกันในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดการโฆษณาหลงเชื่อโดยเกินความจำเป็น ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ
ครับ
ที่มีการทำงานในลักษณะนี้ เพราะว่าเนื่องจากการตรวจจับอย่างเดียวเนี่ยคิดว่าคงไม่ใช่เป็นแนวทางในการแก้ปัญหานะครับ
ครับครับ
ก็เราอยากที่จะเห็นโมเดลในลักษณะนี้เกิดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปนะครับ
ครับผมครับทีนี้ทางด้านกสทชนะครับมีบทบาทหน้าที่ยังไงในการควบคุมสื่อที่ไม่เหมาะสมทางวิทยุกระจายเสียงบ้างครับ
ค่ะกสทช.เราก็มีอำนาจในการออกใบอนุญาตแล้วก็กำกับดูแลนะคะผู้ประกอบการค่ะแต่ในเรื่องอาหารและยาเนี่ยก็คือว่าเราต้องร่วมมือกับทางอย.เพราะว่าอย.เป็นคนถือกฎหมายที่จะตัดสินว่าโฆษณาอะไรเนี่ยเกินจริงหรือไม่เกินจริง ความร่วมมือก็คือว่าถ้ามีเรื่องร้องเรียนมา เราจะส่งเรื่องให้อย.ยืนยันก่อนว่าถ้าโฆษณานั้นผิดกฎหมายอย.เนี่ยกสทช.ก็จะสั่งเตือนนะคะให้ระงับโฆษณานั้นไปยังสถานีดังกล่าว และถ้าสุดท้ายสถานีนั้นไม่ระงับเนี่ยเราก็จะมีมาตรการทางปกครอง ตั้งแต่เบาสุดก็คือเตือนแล้วก็ปรับ นะคะ เราปรับได้วันละ 20,000 บาทไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะปรับแรงขึ้นจนถึงแสนถึง5 ล้านบาทก็ได้ แล้วก็มาตรการร้ายแรงที่สุดก็คือผลต่อการ ต่อใบอนุญาตนะคะ การประกอบกิจการค่ะ อันนี้ก็ คืออาจจะต้องร่วมมือกัน กสทช.เป็นคนถือใบอนุญาตนะคะ ว่าใครออกใบอนุญาตออกอากาศได้ถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมาย แต่ว่าในเรื่องของโฆษณาอาหารและยาเนี่ยเราต้องให้ผู้ทรงอำนาจคืออย.เป็นคนวินิจฉัยเนื้อหานั้นว่าโฆษณาผิดหรือไม่ผิด แล้วถ้าอย.บอกว่าผิดเราก็จะไปดำเนินการต่อในส่วนของอำนาจกสทช.ค่ะ
โดยการจัดเวทีสัมมนาในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมการสัมมนาประกอบด้วย เครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงจำนวน 150 คน ตัวแทนอสม.อำเภอละ 1 คนจาก 20 อำเภอ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 20 คน เภสัชกรจากโรงพยาบาลชุมชนจำนวน 20 คน สมาคมผู้บริโภค101จำนวน 10 คน และจากองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 30 คน รวมทั้งสิ้น 250 คน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากแผนงานพัฒนาวิชาการ และกลไกคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ หรือคคส.
มาจัดทำโครงการแก้ไขปัญหา โดยใช้วิธีการลงนามในบันทึกข้อตกลงเรื่อง ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาการโฆษณายา อาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพทางสื่อวิทยุ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้การลงนามในความร่วมมือดังกล่าว แต่ละองค์กรมีบทบาทหน้าที่ที่จะร่วมกันทำหน้าที่เพื่อแก้ไขปัญหา การโฆษณาที่ไม่เหมาะสมในจังหวัดร้อยเอ็ดให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยกัน ยนโชค ลุนพิจิตร ทีมข่าววิทยุอสมทร้อยเอ็ดรายงาน
พักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาติดตามชมข่าวกันต่อครับ
เลาะรั้วอีสาน